ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ คุณอยู่กับขอแรงแรง Channel เช่นเคยครับ วันนี้ผมก็จะมาไขข้อข้องใจนะว่า ถ้านักเตะมันยืนนิ่งนะ มันจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย มันโปรหรือเปล่า มันบั๊กหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมโดนโปรเหรอ โดนยิงเป็นสิบลูก ยี่สิบลูกนะฮะ ก็วันนี้จะมาดูกันครับ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือผมโดนเองนะ ก็คือประมาณว่าปกติมันจะมีบั๊กอยู่สามแบบนะครับ ถ้าไม่ทีมเขาหยุดเล่นและทีมเราถล่มอยู่ฝ่ายเดียว ก็ทีมเราหยุดเล่นและทีมเขาถล่มอยู่ฝ่ายเดียว กับอย่างที่สามก็คือ นิ่งทั้งคู่แบบนี้นะฮะ นี่คือจังหวะนิ่งทั้งคู่นะ แล้ว เป็นการนิ่งที่แบบไม่ยอมเล่นอะไรเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะ สำหรับการที่นักเตะไม่ยอมเล่นนะ เล่นฝ่ายเดียวหรือว่า ฝ่ายเขาเล่นหรือฝ่ายเราเล่นหรือว่าไม่เล่นทั้งสองฝ่ายนะ ว่ามันเป็นยังไงนะ อ่ะ เริ่มเล่นแล้วฮะ ก็ เดี๋ยวผมจะกอให้ดูเลยนะว่าจบเกมแล้วมันจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งศูนย์ นะฮะ ทีมผมนำอยู่แล้วอยู่ๆมันก็นิ่งไปเลยนะ ก็อย่างที่เห็นครับผม ตอนนี้ก็คือ จบเกมไปแล้วฮะ แล้วก็สกอร์อย่างที่เห็นในเกมนะ โดนฝั่งตรงข้ามยิงตีเสมอได้โดยที่นักเตะฝั่งเราไม่เล่นและฝั่งเขาเล่นแป๊บเดียวนะ พอยิงได้ฝั่งเขาก็เล่นเล่นหยุดหยุดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะ สำหรับเกมนี้ ก็อย่างที่เห็นครับ สกอร์ในเกมที่มันไม่เล่นมันจะจบที่ หนึ่งศูนย์ นะฮะ แต่พอจบเกมมาฝั่งเราจะขึ้น สามศูนย์ นะฮะ ก็ง่ายๆครับ ก็คือฝั่งเขาหลุดไปนะ แล้วมันเกิดบั๊กของเกมครับ บั๊กของเกมยังไงก็คือว่าถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งหลุดนะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นการเอ๋ออย่างนี้แหละฮะ มันจะเห็นเป็นการไม่เล่นแต่ว่าที่จริงอ่ะออกเกมได้เลยนะ มีคนบอกว่าออกเกมได้เลย แล้วก็มาดูตรงนี้ฮะ ว่าเราชนะ สามศูนย์ จริงหรือเปล่านะ เราก็ดูครับเนี่ยฮะ วิน สามศูนย์ นะกับอาร์เซนอลนะ เกมล่าสุดนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่อยากจะมาบอกเฉยๆนะฮะว่ามันไม่ได้เป็นโปรอะไรหรอกครับ แค่แค่ฝั่งตรงข้ามหลุดแล้วเราก็ยืนเอ๋อกันไปนะ ไม่เราเอ๋อก็เขาเอ๋อ ไม่เขาเอ๋อก็เอ๋อทั้งคู่นะฮะ ก็ไม่มีอะไรเลยครับนะ สามศูนย์ อย่างที่เห็นนะ ก็สำหรับคนที่ยังงงอยู่นะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ก็ไขข้อสงสัยกันไปนะฮะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับขอแรงๆ Channel นะ ชอบก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของขอแรงๆ Channel ด้วยนะฮะ ยังไงคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายฮะ